เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าทางช่องของเราเนี่ยเคยพูดถึง God of War ไปแล้วหลายครั้ง แต่ดันกลับไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับ God of War ภาคเก่าๆแบบจริงจังเลยสักที งั้นถือว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีเลยนะ ที่จะพูดถึงภาคเก่าๆให้ฟัง ถือซะว่าเป็นการย้อนรอยถึงความยอดเยี่ยมที่เป็นจุดเริ่มต้น และก็เผื่อสำหรับน้องๆคนไหนที่เกิดไม่ทัน และก็ไม่มีโอกาสได้เล่น จะได้รู้กันด้วยว่าเมื่อก่อนเนี่ย God of War เขาเป็นเกมแบบไหน รวมไปถึงจะได้รู้ด้วยว่าเรื่องราวก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่เคโทสเขาจะมาขรึมได้ขนาดนี้เขาเคยดุขนาดไหนมาก่อนและก็นั่นแหละครับ จะเป็นเรื่องราวที่ผมจะเอามาแชร์ในเกมเก่าเล่าใหม่ God of War ในภาคแรกนี้กันครับ แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคย หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคอมไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเกมเก่าเล่าใหม่ God of War ในภาคแรกนี้มันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า God of War ภาคแรกเนี่ยไม่ใช่ภาคแรกที่ผมเล่น ภาคแรกที่ผมเล่นด้วยตัวเองก็คือภาค สาม ที่ตอนนั้นเพิ่งได้ PS4 มาก็เลยซื้อมาลอง ตอนแรกก็กะไว้ว่าถ้าเกิดชอบจะไปหาภาคหนึ่งภาคสองกลับมาเล่น ปรากฏว่าลองแล้วไม่ชอบแฮะ เพราะสำหรับผมในช่วงนั้นเกมแนว Hack and Slash เนี่ยมันยังไม่ใช่ กว่าจะยอมวนกลับมาเล่นภาคเก่าๆก็โน่นเลย เป็นเพราะว่าภาคปี สองพันสิบแปด ที่เล่นแล้วชอบก็เลยอยากลองดูว่าจุดเริ่มต้นมันคือเกมประมาณไหนสรุปแล้วก็คือถ้าเกิดจะนับแค่ภาคหลักที่ได้เล่นจบแบบจริงจัง ก็จะเป็นภาค สองพันสิบแปด ภาค หนึ่ง ภาค สอง แล้วก็ภาค สาม ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะดูเกมเก่าเล่าใหม่ภาค สอง กับภาค สาม ด้วยเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้เยอะๆนะครับ แต่ว่าคราวนี้ขอวนกลับมาที่ภาค หนึ่ง ซึ่งเป็นหัวข้อหลักของวิดีโอตัวนี้กันดีกว่า เอาเป็นความรู้สึกตามตรงที่ได้ลองเล่นเลยนะครับสำหรับช่วงแรกในด้าน gameplay เนี่ยอันนี้คือผิดคาดเกมมันยากชิบหาย คือเห็นเป็นเกมเดินหน้าฆ่าไม่เลี้ยงแบบนี้ แต่มันก็ไม่ใช่เกมง่ายเลยหลบไม่ดี parry ไม่เป๊ะ มัวแต่ตีไม่สนใจจังหวะไม่ใช้อาวุธที่เหมาะสม คือเกมมันจะโคตรยาก แล้วไหนจะพวกอุปสรรคระหว่างทางที่บางอันคือพลาดไม่ได้เลย หลายอันคือพลาดแล้วเท่ากับตาย ตอนนั้นคือแอบตกใจอะเพราะว่าตอนเล่นผมก็กด normal แถมผมเห็นมาตลอดว่าเกมเนี้ยมันคือเกม Action Hack and Slash ถามใครเขาก็มีแต่คนบอกว่าโอ้ยเกมเนี้ยง่าย เน้นเอาสะใจอย่างเดียว พอเล่นเองเท่านั้นแหละครับ <laughs> ยากชิบหาย ตายรัวๆซะจนคนดูคงอยากจะกด press F to pay respect ให้ในจุดนี้ถ้าเกิดจะบอกว่าผมเล่นเกมกากเหรอ ผมว่ามันก็ไม่ขนาดนั้น เพราะว่าก่อนหน้าพวก Dark Souls หนึ่ง สอง สาม Bloodborne Sekiro ผมก็ผ่านมาหมดแล้ว แต่ทำไมกันล่ะ ทำไมเกมบู๊ล้างผลาญแบบนี้ผมถึงเล่นแทบไม่ไหว ส่วนตัวนะ ผมมองว่าเกมเนี้ยผมแค่เล่นไม่เป็น เพราะด้วยความที่มันเป็น Action Hack and Slash ผมก็เลยคิดว่าเออช่างมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เจอหน้าก็ตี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 เดี๋ยวก็คงผ่านได้ไม่ยาก เอาง่ายๆเลย คิดไปเองว่าเกมเนี้ยคงไม่ต่างอะไรกับ Devil May Cry แม่มเอ้ยที่ไหนได้ตายเป็นผักเป็นปลากันเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นด้วยประสบการณ์ที่ผมฟาร์มจากเกม Souls มา มันก็ทำให้ผมไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้ ฮ่าในเมื่อเกมมันไม่ใช่เกมบู๊แหลกใช่ไหม งั้นเดี๋ยวอาศัยชั้นเชิงเอา รู้จักเรียนรู้จังหวะบุก จังหวะถอย จังหวะปัดป้อง รู้ว่าศัตรูตัวไหนแพ้การโจมตีแบบไหน ไม่เลือกยึดติดอาวุธอยู่แบบเดียว พอเล่นเป็นเริ่มไม่ตายก็แบบ เฮ้ย มันสนุกกว่าที่คิดแฮะ นี่สินะความเทพของเกมนี้ที่เขาล่ำลือกัน หลักๆเลยเกมเนี้ยคือต้องเล่นให้เป็น แค่นั้นแหละเกมมันก็จะสนุก ซึ่งนี่แหละครับ ความรู้สึกที่ผมเล่น God of War ภาคหนึ่งในปี สองพันสิบเก้า เพิ่งจะรู้ว่าเกมสุดโด่งดังใน Gen PS2 เนี่ย มันเป็นเกมที่จะทำให้ผมตื่นเต้นได้ขนาดนี้ แล้วอีกอย่าง อันเนี้ยผมยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนอ่ะผมไม่ค่อยชอบตัวละครเคโทสเลย เพราะถึงในช่วงวัยรุ่นผมจะไม่เคยเล่นเกมนี้ด้วยตัวเอง แต่ผมก็ยังพอเห็นเพื่อนๆเล่นให้ดูมาบ้าง ในช่วงแรกบอกตามตรงเลยว่าโคตรรำคาญ ตัวละครหาอะไรแม่งหัวร้อนทั้งเกม ยิ่งเอาไปเปรียบเทียบกับดันเต้ใน Devil May Cry นี่ยิ่งแล้วใหญ่ ดันเต้เนี่ยทั้งหล่อทั้งเท่ขี้เล่นเกรียน แต่ก็เทพถูกใจเด็กวัยนั้น ส่วนเคโทสเนี่ยยังไงผมก็ไม่ชอบอะทั้ง character และก็ดีไซน์ ในเวลานั้นตัวละครเนี่ยไม่มีอะไรถูกใจผมสักอย่าง แต่แปลกดีที่ในภาคปี สองพันสิบแปด ผมดันชอบ character ที่ขรึมๆแต่ดุดันซะงั้น พอเห็นแล้วก็แปลกใจเลยว่าเอ๊ะจำได้ว่าเมื่อก่อนเคโทสไม่ได้มี character แบบนี้ พอได้มีโอกาสกลับไปลองเล่นภาคหนึ่งภาคสองภาคสามก็ได้เข้าใจเลย คือเคโทสเนี่ยเขาผ่านอะไรมาเยอะ ทั้งความแค้น ความเสียใจ ความสิ้นหวังต่างๆนานา มันก็เลยไม่แปลกเลยที่เมื่อแก่ตัวลงทุกอย่างมันจะสอนให้เขาขรึมได้ขนาดนี้ จากที่ผมไม่ชอบ ผมก็เลยกลายเป็นชอบเฉยเลย feel เหมือนได้เห็นการเติบโตอะว่าคนที่เขาขรึมๆตึงๆแบบเนี้ยในช่วงวัยรุ่นเขาเป็นยังไง เรียกได้ว่ากว่าพี่เขาจะหยุดพี่เขาก็เคยสุดมาก่อนจริงๆและยังครับ การปูเรื่องความแค้นตลอดทั้งสามภาคที่หล่อหลอมให้เรื่องราวมันเข้มข้น มันก็ดูไม่มีอะไรไร้เหตุผล ภาคหนึ่งเรียกว่าแค้นแบบเซิร์ฟๆพอประมาณ ภาคสองนี่แค้นแบบจับจิตกูต้องล้างบางพวกมึง แล้วภาคสามก็ได้ล้างบางแบบสมหวัง แต่ว่าต้องแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ส่วนภาคสี่อันนี้เหมือนคิดได้อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เลยอยู่เป็นขึ้นมาหน่อย คือสำหรับผมแล้วเกมนี้มันเจ๋ง ตอนเล่นเนี่ยอินขึ้นมาเลย อินจนผมอยากจะทำทั้งซีรีส์ให้ฟังกันไปเลยว่าความเป็นมาทั้งหมดมันเป็นยังไง แต่พอร่างสคริปต์ดูแล้วไม่ไหวแฮะ ขอทำแยกทีละภาคแล้วกันเนาะ จะได้เจาะลึกไปแบบลงตัว ซึ่งนี่แหละครับ ความรู้สึกที่ผมรู้สึกกับ God of War ในภาคที่หนึ่ง มันเริ่มจากเห็นครั้งแรกแล้วไม่เคยชอบ แต่พอได้ไปเล่นภาคล่าสุดในเวลานั้นมันดันชอบ แล้วพอมันชอบ ความคิดที่เริ่มอยากจะรู้เรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้น มันก็เลยทำให้เราอยากเปิดใจ แล้วมันก็ว้าวสิครับ คิดแล้วก็เสียดาย ไม่รู้ว่าวัยเด็กพลาดเกมดีๆแบบนี้มาได้ยังไงเอาจริงๆจุดนี้ก็เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆเหมือนกัน ว่าถ้าเกิดมีเกมซีรีส์หนึ่งเนี่ยมีหลายภาคมากเลย คุณอยากจะลองเล่น แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากภาคไหนก่อน ถ้าเกิดเป็นกรณีนี้ อันนี้ผมแนะนำให้เล่นภาคล่าสุดไปเลย แล้วถ้าเกิดชอบค่อยย้อนกลับไปหาภาคเก่าๆมาเล่นมันก็ยังไม่สาย คุณจะได้ไม่ต้องมาหงุดหงิดกับระบบเกมที่มันไม่ทันสมัย แต่ว่าทีนี้วนกลับมาที่ God of War ภาคแรกกันดีกว่า เพราะยังไงพระเอกของวิดีโอตัวนี้ก็คือภาคนี้ คือผมสรุปให้เลยกันละกันนะครับ ว่าเนี่ยคือเกมยอดเยี่ยมเกมหนึ่งโดยเฉพาะกับในยุคสมัยของมัน ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้คุณสามารถเข้าใจความรู้สึกของผมได้นอกจากการรีวิวเกมนี้ให้ฟัง แต่ว่ารีวิวตัวนี้จะแปลกหน่อย เพราะว่าผมจะยกทุกประสบการณ์ที่ผมทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบมาแชร์ให้ฟังกันแบบไม่มีกั๊กเอาไว้ รวมไปถึงในด้านของเนื้อเรื่อง ในตอนท้ายคลิปผมจะสรุปให้ฟังว่าภาคนี้มันมีจุดเริ่มต้นและก็จุดจบแบบไหน ในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยใครกลัวที่จะ spoil สามารถกดข้ามได้เลย ถ้าเกิดใกล้ถึงผมจะเตือนและผมจะใส่ time stamp ไว้ให้ มา ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เตรียมข้าวเตรียมน้ำเตรียมขนมให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาจมดิ่งกันไปด้วยกันกับ God of War ภาคที่หนึ่งนี้กันเลยครับ เริ่มจากเกมนี้เป็นเกมแนวอะไร แน่นอนครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าเกมเนี่ยคือเกมแอคชั่น Hack and Slash ที่ตัวเกมจะเน้นให้เราต้องสู้ ซึ่งหลายๆฉากเราจะเลือกไม่สู้ก็ยังได้ เพียงแต่เราจะอดได้ค่าตอบแทนที่ใช้ในการอัปเกรดอาวุธ โดยที่การต่อสู้เนี่ยจะไม่ใช่แค่เพียงการ combo รัวๆให้มอนตายหมดฉาก แต่เราต้องระวังอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการโดนสวนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งและมันจะยิ่งอันตรายหนักเข้าไปใหญ่หากการต่อสู้เป็นการต่อสู้ที่แบบถูกรุมทำให้เกมนี้มันเป็นแบบที่ผมบอกว่าเราต้องคิดเยอะแล้วก็ต้องมีวิธีการต่อสู้ที่เหมาะสม อย่างเช่น ถ้าเกิดศัตรูอยู่ไกลเราตีไม่ได้เราจะทำยังไง หรือแม้แต่ศัตรูที่มันเกาะหนาๆตายยากๆป้องกันก็ไม่ได้ วิธีไหนล่ะ ถึงจะเป็นวิธีการต่อสู้ที่เหมาะสม ในส่วนนี้บางอย่างตัวเกมจะมีการบอกใบ้ช่วยเหลือเราบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเราเองที่ต้อง adapt ความสามารถที่มีมาใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ แต่ถึงอย่างนั้นยังไงเราก็ยังทรงพลัง เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเครโทสเนี่ยเขาทรงพลังขนาดไหน หินก้อนใหญ่ศัตรูตัวยักษ์คือไม่มีอันไหนเลยที่จะทนแรงกล้ามของพี่แกเขาไหว แถมอาวุธที่มีให้ใช้เนี่ยมันก็สุดแสนที่จะทรงพลัง เริ่มตั้งแต่อาวุธเริ่มต้นสุด iconic อย่าง Chaos Blade ดาบติดโซ่เปลวเพลิงที่ใช้ได้ดีทั้งระยะใกล้และก็ระยะกลาง ในตอนแรกการใช้งานมันจะเป็นแบบเรียบง่าย มีแค่ตีหนักตีเบา แต่พอเราเริ่มฟาร์มทรัพยากรในการอัปเกรดมาได้จนครบ จนเราสามารถอัปเกรดอาวุธชิ้นนี้ได้สำเร็จ พลังโจมตีของอาวุธและการออกท่าใหม่ๆ มันก็จะเพิ่มขึ้น จากที่แค่ตีหนักบวกตีเบา ก็อาจจะกลายเป็นตีเบาผสมตีหนักแล้วก็ออกท่าทางโจมตีใหม่ๆ ไม่ก็กดปุ่มอะไรสักอย่างผสมกับการโจมตีตีเบา มันก็จะทำให้ combo นั้นรุนแรงและก็ลื่นไหลมากขึ้น และที่สำคัญนี่คืออาวุธที่จะช่วยเราในการถูกรุมเป็นอย่างดี เพราะว่าตัวอาวุธจะมีความสามารถในการ parry ส่วนตัวแล้วผมชอบระบบ parry ในเกมนี้มากเลย ดูเดือดดี เพราะว่าตัวละครเราจะไม่มี iframe ทำให้เวลาโดนรุมเราก็จะโดนรุมหนักจนแทบไม่ได้ขยับ ซึ่งในจุดนี้ถ้าเกิดกลิ้งหลบไม่ไหวยังไงก็ต้อง parry ครับ เป็นการ parry รัวๆจนกว่าการโจมตีจะจบลง ซึ่งมันโคตรสนุกถ้าเกิดคุณกะจังหวะเป็น แล้วผมก็ชอบตรงที่ว่าถ้าเกิดไม่นับในเรื่องของจังหวะการ parry มันก็เข้าถึงได้ง่าย เพราะต่อให้ศัตรูโจมตีมาทางไหน จะมากี่ทิศจะมากี่ตัว แค่เรากด parry ให้จังหวะมันถูกต้อง แค่นี้การ parry มันก็ลื่นไหลจนกลายเป็นเกม beat 'em up ดีๆไปเลยเกมหนึ่ง เห็นไหมผมบอกแล้วว่าอาวุธชิ้นเนี้ยมันเจ๋ง คือเป็นอาวุธ basic แบบเนี้ยอย่าไปดูถูกดูแคลนมันนะครับ เพราะอาวุธชิ้นเนี้ยสาย combo ถือว่าเป็นลูกรักของเขากันเลย และที่สำคัญอาวุธชิ้นเนี้ยมันคือ iconic ของเกมนี้จริงๆ ถึงบางภาคอาจจะไม่ใช่อาวุธชิ้นนี้ตรงๆ แต่มันก็ยังใกล้เคียง ว่ากันตามตรงเลยนะ Chaos Blade เนี่ยแหละครับที่เป็นอาวุธเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด และอาวุธชิ้นต่อมาอันนี้จะมาในช่วงกลางเกมนั่นคือ Artemis Blade สำหรับอาวุธชิ้นนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ พอได้มาก็แค่ฟาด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 แล้วก็ฟาดจนกว่าจะเดี้ยงกันไปข้างหนึ่ง การอัปเกรดก็ไม่ได้มีท่าใหม่ให้ใช้อะไรเพิ่มเติมนอกจากพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลทำให้อาวุธชิ้นนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย น่าเสียดายที่อาวุธชิ้นนี้ทำได้แค่บล็อกเท่านั้นไม่สามารถ parry ได้เหมือนกับ Chaos Blade ทำให้ตอนโดนรุมเราอาจจะหาจังหวะสวนไม่ได้ ซึ่งเกมเนี้ยการโดนรุมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องตลก หลาย ๆ ครั้งถ้าเกิดมันหนักจริงเคโทสอาจจะถึงขั้นวูบกลับบ้านเก่าได้เลยเหมือนกัน เพราะงั้นผมเลยมองว่าดาบเล่มนี้มันเจ๋งนะ มันแรงมาก แต่ว่ามันดันไม่เหมาะสมกับทุกสถานการณ์แฮะ เจอพวกศัตรูเร็วๆ ยังไงใช้ Chaos Blade ผมว่าก็น่าจะเหมาะสมที่สุด อ่า นี่แหละครับสำหรับอาวุธหลักๆ ที่เราจะมีให้เลือกใช้จะมีอยู่ สอง อันนี้ แต่ว่านอกจากอาวุธ basic ที่ว่ามาแล้ว ตัวเกมก็จะมีพลังต่างๆ ที่จะทำให้เกมมีทางเลือกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Spartan Rage ที่จะทำให้เคโทสเข้าสู่โหมดทรงพลัง โหมดนี้พละกำลังจะเพิ่มขึ้นมหาศาลทำให้สามารถล้มศัตรูที่ว่ายากได้แบบง่ายๆ แต่ก็เหมือนกับทุกเกมที่มีพลังคล้ายๆกัน นั่นคือมันใช้ได้แค่แป๊บเดียว หากอยากใช้ก็ต้องกำจัดศัตรูไปสักพักแล้วเกจนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมา ซึ่งในจุดนี้มันนานพอสมควรเลย ไม่เหมือนกับเกมอื่นที่แบบแป๊บเดียวก็สามารถเพิ่มเต็ม แล้วนอกจากนั้นแล้วอีกอาวุธหนึ่งที่เป็นตัวชูโรงที่จะทำให้เกมนี้เล่นได้ง่ายขึ้น สิ่งนั้นก็คือพลังวิเศษที่เราจะได้มาจากเหล่าทวยเทพ ไม่ว่าจะเป็น Poseidon Rage ที่จะเรียกสายฟ้ามาผ่าศัตรูรอบข้าง Medusa Gaze ที่จะสาปศัตรูให้กลายเป็นหิน Zeus Fury ที่จะเป็นการปาสายฟ้าใส่ศัตรูจากระยะไกล Army of Hades ที่จะเป็นการเรียกวิญญาณปีศาจออกมาช่วยจู่โจมศัตรู จริงๆ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนั่นคือหอกโพไซดอน แต่อันเนี้ยจะเพิ่มความสามารถในการหายใจใต้น้ำเฉยๆ ไม่ได้ใช้ในการต่อสู้จริง โดยที่พลังพวกนี้จะสามารถใช้งานได้โดยที่แลกเปลี่ยนเป็นเกจพลังงานเวทที่เรามี และแน่นอนครับว่าเช่นเดียวกับ Blade of Chaos ไม่ก็ Blade of Artemis นั่นคือเราสามารถอัปเกรดเพิ่มประสิทธิภาพของมันได้เช่นกัน อาจจะแรงขึ้นไม่ก็มีความสามารถแปลกๆเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในจุดนี้ผมแนะนำให้อัพ Medusa Gaze ไว้ก่อนเลย เพราะเอาจริงๆแล้วพลังเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหินเนี่ยมันโกงเหลือเกิน เพราะไม่ว่าศัตรูจะเก่งขนาดไหน ถ้าเกิดไม่ใช่บอสอะเราก็สามารถกำจัดมันได้ง่ายๆด้วยการแช่ให้เป็นหินแล้วก็ทุบทิ้ง ยิ่งถ้าเกิดเราสามารถทำให้ศัตรูกลายเป็นหินในขณะที่กำลังกระโดดหรือว่ากำลังบิน พวกมันก็จะตกกระแทกพื้นแล้วก็แตกตายกันไปแบบง่ายๆ เป็นพลังที่ผมชอบที่สุดแล้วใช้ได้ดีกับทุกตัวเลย แต่ก็นั่นแหละครับ บางกรณีมันก็ใช้ไม่ค่อยได้นะ ในส่วนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และก็ความสามารถส่วนตัว แต่สำหรับผม Medusa Gaze เนี่ยแหละครับที่โหดร้ายที่สุด และนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังสามารถพัฒนาตัวละครเพิ่มได้ในเรื่องขีดจำกัดทั้งพลังเวทและก็พลังชีวิต ถ้าเกิดเป็นพลังเวทก็ให้เราฟาร์ม Phoenix Feather ให้ครบ หก ชิ้น ส่วนถ้าเกิดเป็นพลังชีวิตก็ให้ฟาร์ม Gorgon Eye ให้ครบ หก ซึ่งไอเทมพวกนี้จะได้มาจากการสำรวจกล่อง ไอ้กล่องที่เราชอบชอบเปิดระหว่างทางเพื่อเก็บพลังชีวิตกับพลังเวทอะดังนั้นนี่ก็ยังคงเป็นอีกเกมหนึ่งที่ใช้ตรรกะ หากขยันสำรวจตัวละครก็จะเก่งขึ้น แล้วเกมมันก็จะง่ายขึ้นทำให้ตัวเกมสามารถรองรับคนที่ไม่ได้ชอบแค่การต่อสู้ แต่ว่าชอบการสำรวจขึ้นไปอีกแบบ โดยเฉพาะในช่วงหลังเนี่ยแนะนำว่าให้สำรวจให้ละเอียดเลย เพราะว่าของที่ได้รับรับรองเลยว่ายังไงมันก็คุ้มเกินคุ้ม อ่ะนั่นแหละครับพลังของผู้เล่นที่เกมนี้เขามีมาให้ตัวละครของเราเหมือนจะไม่มีอะไรนอกจากความทรงพลังกับดาบโซ่หนึ่งคู่แต่พอเราเริ่มเล่นไปสักพักเหล่าทวยเทพก็จะค่อยๆมอบพลังให้กับเราไม่ว่าจะเป็นโพไซดอนอาเทนาซุสเอเทมิสและก็เฮดิสมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเกมเนี่ยคือเกมที่เราจะได้รับพลังของมหาเทพจริงๆเล่นแล้วก็รู้สึกว่าทรงพลังอ่ะนี่สินะที่เรียกว่าเกมเทพของแท้แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าคิดว่าจะมีแค่เราที่จะ โอ พี เพราะในด้านของศัตรูและก็อุปสรรคอันเนี้ยบอกเลยมันก็แข็งแกร่งและก็ท้าทายเหลือเกินอย่างลูกกระจอกเนี่ยเห็นเปราะๆฟันไม่กี่ทีก็ตายแบบนี้แต่ถ้าเกิดมันมาเยอะแล้วเรา parry ไม่ทันบอกเลยว่ายังไงก็อาจจะไม่ไหวแล้วคือไม่ต้องนับพวกตัวใหญ่ๆนะครับบางตัวอึดไม่พอแถมยังโจมตีได้อย่างรุนแรงที่ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกหรือว่า parry เราก็ใช้ไม่ได้ผลบางตัวเกราะหนามากเหมือนบังคับเลยว่าต้องใช้พวกพลังเวทกับมันเท่านั้นเพราะไม่ว่าจะเป็น Chaos Blade หรือว่า Artemis Blade เนี่ยฟันไปเหอะฟันยังไงก็เหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลโดยเฉพาะกับเมดูซ่าเนี่ยอันเนี้ยผมมองว่าอันตรายมากคือเราสามารถแช่แข็งศัตรูได้แบบไหนนางก็สามารถทำกับเราได้แบบนั้นหากซวยกำลังกระโดดแล้วดันโดนแช่แข็งกลางอากาศยังไงก็เรียบร้อยครับต่อให้พลังชีวิตเราเต็มเราก็สามารถตกพื้นตัวแตกตายได้เหมือนกันและอันนี้คือยังไม่นับอุปสรรคที่เราต้องกด Quick Time Event การกด Quick Time Event เนี่ยเราจะได้ใช้แน่นอนโดยเฉพาะเวลาที่เราโจมตีจนศัตรูมึนแต่บอกตามตรงครับว่ามันแอบกดยากพอสมควรเลยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยอะยิ่งเวลาที่มันให้เรารัวปุ่มเนี่ยขอเปลี่ยนได้ไหมบางครั้งคือกดรัวจนนิ้วล็อกไปเลยมันก็มีส่วนสำหรับพวกบอสเนี่ยอันนี้บอกตามตรงเลยว่าผมทั้งเสียดายและก็ผิดหวังคือปกติแล้วเกมแนวเนี่ยจะเป็นเกมที่บอสมันต้องอลังการและก็น่าจดจำใช่ไหมสำหรับเกมนี้มันก็ใช่บอสในเกมนี้มันก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าน่าเสียดายนั่นคือบอสในเกมนี้มันมีไม่กี่ตัวเท่านั้นเองถ้าเกิดจะให้นับจริงๆมันก็มีแค่บอสต้นเกมอย่างไฮด้าบอสกลางเกมที่เป็นกระทิงใส่เกราะแล้วก็ last boss อย่างเอลิสเนี่ยครับมันมีแค่นี้กับการเล่นราวๆ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงในจุดนี้ผมเลยมองว่าความอลังการมันเลยไม่เต็มอิ่มคือเกมจะโชว์ความเป็นอลังการบ้าพลังขนาดเนี้ยทำไมมีบอสให้สู้น้อยจังยังดีหน่อยที่ไม่ว่าจะเป็นบอสตัวไหนความรู้สึกในตอนสู้ก็ยังรู้สึกว่าเต็มอิ่มแต่คิดเอาว่าถ้าเกิดเกมเนี้ยเราจะได้เจอบอสที่มันเยอะกว่านี้ประมาณ สองสาม ตัวผมคิดว่าภาคเนี้ยจะน่าจดจำกว่านี้ขึ้นเยอะเลยแต่ว่านอกจากศัตรูแล้วเกมนี้ก็ยังมีหลายอุปสรรคที่ทำให้เกมนี้มันท้าทายหรือไม่ก็หัวร้อนไม่ว่าจะเป็นการแก้ปริศนาที่บางครั้งเกมไม่ได้บอกเลยว่าต้องแก้ยังไงในจุดนี้เราจะทำได้แค่สังเกตครับแล้วก็ต้องคิดว่าปริศนาแบบนี้เราต้องควรจะทำอะไรแบบไหนซึ่งบางอันผมก็มองว่ามันสร้างสรรค์ดีโดยเฉพาะกับปริศนาที่จะให้เราเรียงหินเป็นเหมือนบล็อกเหมือนกับเกมตัวต่อเนี่ยอันนี้ผมว่าโคตรเจ๋งเลยหรืออย่างอันนี้ที่เขาจะให้เราจับคนไปบูชายัญกับไฟเพื่อเปิดประตูผมว่าทั้งสร้างสรรค์แล้วก็โคตรใจร้ายเลยเหตุการณ์มันจะประมาณว่ามีทหารคนหนึ่งโดนจับในกรงแล้วก็ดีใจที่เขาได้เห็นเคโทสแต่เคโทสดันเห็นว่าประตูที่อยากจะเปิดอ่ะอันนี้มันต้องบูชายัญคนอื่นด้วยการจับเผาไฟก่อนเท่านั้นจากนั้นก็บันเทิงสิครับฉากนี้มันก็เลยสร้างสรรค์ในการออกแบบออกมากๆปริศนาแก้ไม่ยากแต่ว่าในการทดสอบจิตใจผู้เล่นเนี่ยโคตรจะใจร้ายเลยแต่ถึงอย่างนั้นบางอย่างที่ผมไม่ชอบมันก็ยังมีอีกเยอะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ที่มันจะให้เราไปโยกสวิตช์พอโยกสวิตช์ปุ๊บประตูมันก็จะปิด และเราก็จะมีเวลาจำกัดในการผลักกล่องเพื่อปีนไปยังด้านบน ฉากเนี้ยผมเล่นกี่ครั้งผมก็ยังตายเสมอ เพราะเวลามันมีน้อยเกินไป บวกกับมุมกล้องในยุคเก่ามันก็เฮ่หนักมาก ถ้าเกิดไม่เซียนจริง ผมว่าฉากเนี้ยคุณน่าจะมีหัวร้อน หรืออย่างฉากนี้จะเป็นฉากที่เราต้องรีบดำน้ำแล้วก็ต้องรีบมุดหลบเครื่องจักรให้ทัน เหมือนเดิมเลยฉากเนี้ยไม่ยากหรอกแต่มุมกล้องมันห่วย แล้วไหนจะอุปสรรคที่ให้เราบังคับตัวละครในน้ำที่มันยากกว่าเดิม หรืออย่างฉากนี้อันนี้ผมยกให้เป็นตัวท็อปของความเลวร้ายในภาคนี้ไปเลย คือฉากนี้ฉากรอบข้างจะเป็นทะเลทรายที่กำลังมีพายุ สิ่งที่เราต้องทำก็คือจัดการไซเรนที่อยู่บริเวณนั้นให้ได้สามตัว เพื่อให้ประตูวิหารมันเปิดออก แต่ปัญหาก็คือฉากเนี้ยพายุทรายมันแรงมาก แรงจนจ้องนานๆไม่ไหว เห็นแล้วจะอ้วก แล้วไซเรนเนี่ยอยู่ตรงไหนเกมก็ไม่บอกเลยคำใบ้อย่างเดียวคือเราต้องฟังหาเสียงร้องว่ามันจะแว่วมาจากทางไหน จากนั้นก็ต้องเดินตามเสียงร้องนั้นไป ถึงจุดเนี้ยบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนครับ ทางเดินก็ยากมองนานๆปวดตา เสียงเพลงแว่วมาก็เบาจนเสียงพายุทรายยังดังซะกว่า แถมพอไปเจอไซเรนศัตรูตัวนี้มันก็ไม่ได้หมู คิดเอาว่าเราต้องทำอะไรแบบนี้สามครั้ง ถ้าเกิดไม่เซียนไม่แม่นตำแหน่งและก็ไม่เก่งพอ ยังไงก็คือแทบอยากจะปาจอยทิ้งและฉากสุดท้ายฉากนี้จะอยู่ในท้ายเกม และก็เป็นฉากในตำนานที่มันเลวร้ายที่สุด นั่นคือฉากนี้ฉากที่เคโทสพยายามจะขึ้นจากขุมนรกสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง คือในฉากเนี่ยฟังดูมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าปวดหัวใช่ไหม แต่ว่าในเมื่อมันเชื่อว่าไต่ขึ้นมาจากนรก ดังนั้นความรู้สึกของผู้เล่นที่ได้รับมันก็คือนรกของจริง โดยที่ฉากนี้ทุกอย่างที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือว่าหลุมมันก็ยากแล้ว แต่มาเจอต้นงิ้วในตำนานเข้าไปบอกเลยว่ามีลากเลือดเป็นเพราะว่าต้นงิ้วในตำนานเนี่ยมันสูงเหลือเกิน ตอนปีนมันก็เสี่ยงมากที่จะโดนใบมีดแล้วก็ร่วงลงมา คิดเอาว่าจะถึงอยู่แล้ว แต่ก็ดันพลาดจนต้องปีนใหม่ มันจะน่าโมโหขนาดไหน ฉากเนี่ยส่วนตัวแล้วผมว่าง่ายกว่าฉากทะเลทราย แต่ถ้าเกิดจะมองในเรื่องของความน่ารำคาญ มันก็ยากกว่าจริงจังแบบไม่ต้องมีอะไรมาเถียง มันก็เลยทำให้ฉากเนี่ยเป็นตำนานครับ ตำนานแห่งความหัวร้อนที่แฟนเกมยกให้เป็นฉากที่ไม่อยากจะกลับไปเล่นซ้ำประจำซีรีส์กันไปและไอ้ที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ย อันนี้ยังไม่นับพวกฉากที่เราต้องทรงตัวบนที่แคบๆทั้งหลายอีกนะครับ อันนี้ไม่ยากมากแต่ว่าต้องใจเย็นๆ แต่ถ้าเกิดพลาดเมื่อไหร่ เราก็สามารถตกตายได้ในทันทีเช่นกัน โดยรวมแล้วอะไรพวกเนี้ยผมมองว่าอุปสรรคมันคือมุมกล้อง ถ้าเกิดทำให้มันดีๆ สามารถมองเห็นได้ทั่วถึง สามารถเคลื่อนที่ได้แบบดั่งใจนึก ผมก็มองว่าอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้แย่เลยนะ แต่มันแย่ตรงที่ว่ามุมมองมันไม่ได้อำนวยต่อผู้เล่นเฉยๆและก็นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเจอในเกมนี้ ตัวละครของเราทรงพลังมีพลังของเหล่าทวยเทพ แต่ศัตรูมันก็เยอะหลากหลายแข็งแกร่ง ตามฉากมีปริศนาให้แก้มีหลายฉากที่ยากแต่ก็ไม่ได้ยากจนกว่าจะทนเล่นผ่าน สิ่งที่ได้ก็คือความท้าทายและก็ความสะใจที่ผมมองว่าในยุคนั้นน่ะมันยอดเยี่ยมที่สุดแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ง่ายเลย อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ยากจนเกินจะเล่นผ่านก็จริง แต่ยังไงนี่ก็คือเกมยากที่เราต้องเก่งประมาณหนึ่ง อย่างคลิปเนี่ยผมกด Easy ไปเลย เพราะว่าจะเก็บแค่ภาพ เพราะเอาจริงๆ Easy มันก็ไม่ง่ายแล้ว ศัตรูมันอาจจะไม่ยากก็จริง แต่เจอพวกอุปสรรคต่างๆ ผมก็ตุยแหลกเหมือนกัน เพราะงั้นใครที่อยากจะมาลองเล่น ผมแนะนำว่ากด Easy ไม่ก็ Normal ก็พอ ถ้าเกิดเก่งแล้วก็ค่อยเพิ่มความยากขึ้นไป เพราะถ้าเกิดคุณไม่เคยเล่นแล้วมาถึงห้าวกดโหมดยากเลย อันนี้ความรู้สึกมันจะคล้ายๆกับภาค สองพันสิบแปด อะนึกภาพออกไหมที่มาถึงกด Give me God of War เลย นั่นแหละครับ สิ่งที่คุณเจอคุณก็จะได้ประสบการณ์แบบนั้น แม้ว่ามันจะไม่ยากเท่ากับภาคนั้นก็เหอะ สรุปให้สั้นๆกันแล้วกันนะครับ เรื่องยากหรือว่าเรื่องง่ายเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เพราะมันอยู่ที่ตัวบุคคล แต่ในเรื่องความสนุกท้าทายและก็ความตื่นเต้นตลอดการเล่น อันนี้ผมยืนยันเลยว่าเกมเนี้ยไม่น่าจะแพ้เกมไหน ว่าแต่ความ สิบแปด บวกของเกมเนี้ยเล่นแล้วก็แอบสงสัยอะว่าหลุดกองเซ็นเซอร์ในตอนนั้นมาได้ยังไง ไอ้พวกฉากรุนแรงแบบ monster หัวหลุดไส้กระจายเนี่ยอันนี้พอรับได้อยู่ แต่พวกฉากเห็นผู้หญิงโป๊เปลือยเกือบทั้งร่าง เอ๊ะ อันนี้แปลกๆ แต่เชื่อเถอะว่าผู้เล่นหลายคนน่ะเขาชอบ โดยเฉพาะฉากกด Quick Time Event เนี่ยถึงจะไม่ได้ตำนานเหมือนกับฉากรูปปั้นเด็กน้อยในภาคสอง แต่ว่าตำนานเตียงสั่นจนไหตกแตก อันนี้ผมว่าทุกคนที่เคยเล่นก็น่าจะเคยทำคือถามจริง มีใครชอบเกมนี้เพราะมีฉากพวกนี้บ้างไหม ผมว่าไม่น่าจะมีมั้ง เอ๊ะ หรือว่ามี และสำหรับเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดปิดท้าย อ่ะ แน่นอนครับ เนื้อเรื่อง สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ย อาจจะสงสัยว่าทำไมเกมนี้ถึงได้ชื่อว่า God of War และอะไรกัน เรื่องราวในส่วนไหนมันถึงได้ผลักดันให้ความแค้นของเคโทสให้ต้องล้างบางเทพเจ้าได้ขนาดนี้ ในจุดนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง เตือนไว้ก่อนว่านี่จะเป็นการสรุปถึงที่มาและก็ที่ไปเท่านั้น ผมจะไม่ได้พูดถึงให้ฟังแบบละเอียดจนถึงขั้นสรุปเนื้อเรื่องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเกิดผมจะทำภาคสองต่อยังไงผมก็ต้องเล่าในส่วนนี้ พอเนื้อเรื่องมันต่อกันแบบแนบเนียนซะเหลือเกิน ถ้าเกิดไม่อยากฟังกดข้ามไปช่วงต่อไปได้เลยครับ เตือนแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ มาเริ่มกันเลย คือเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในภาคนี้ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องราวเรื่องแรกที่เกิดขึ้น เพราะถ้าเกิดจะนับตามลำดับที่ถูกต้อง นี่ก็คือเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นลำดับที่สาม เริ่มจาก God of War Ascension ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมด และก็สานต่อด้วย God of War Chain of Olympus ที่จะเป็นเนื้อเรื่องลำดับที่สอง ทำให้ภาคที่หนึ่งที่ถึงแม้ว่าชื่อจะบอกอยู่ว่าเป็นภาคที่หนึ่ง และก็เป็นภาคแรกที่วางจำหน่าย เนื้อเรื่องตามไทม์ไลน์มันก็เลยอยู่ลำดับที่สามไปแทน ในจุดนี้ไม่งงกันนะครับ แค่บอกไว้ก่อนว่าในช่องของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำในส่วนของภาค Ascension และก็ภาค Chain of Olympus ออกมาให้ฟัง รวมไปถึงทั้งสองภาคเนี่ยถึงแม้ว่าเกมจริงจะมีรายละเอียดเยอะ แต่สุดท้ายแล้วตัวเกมก็เป็นแค่เพียง sub timeline ที่จะทำให้เนื้อเรื่องของภาคแรกสมบูรณ์ขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ผมขอเล่ารวบๆไปเลยก็แล้วกันเนาะ มา ถ้าเกิดเข้าใจตรงกันแล้วก็มาเริ่มกัน เรื่องราวของ God of War ในภาคแรกจะเริ่มต้นจากการที่เคโทสได้รับบัญชาจากเทพโพไซดอนให้มากำจัดอสูรที่คุกคามท้องทะเลอย่างไฮดราถึงแม้ว่าในการศึกครั้งนี้เคโทสจะได้รับชัยชนะและทำตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ แต่ดูเหมือนว่าการที่เคโทสจะต้องคอยรับใช้เหล่าเทพเจ้า จะไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับเคโทสอีกต่อไป ซึ่งในช่วงเวลาแห่งความเบื่อหน่ายและสับสน เอเธนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและยื่นข้อเสนอให้เคโทสเดินทางไปสังหารเทพสงครามเอริสลง แลกเปลี่ยนกับการปลดปล่อยพันธนาการทุกอย่างที่เคโทสเคยมีในอดีต เพราะว่าในความจริงแล้วตัวเคโทสเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนพันธนาการกับเอริส เรื่องมันมีอยู่ว่าในอดีตเคโทสเขาเคยเป็นผู้นำของเหล่าสปาร์ตัน และมีอยู่ครั้งหนึ่งเคโทสและเหล่าสปาร์ตันเนี่ยต้องทำการสู้รบกับกองทัพบาบาเรียน แต่ว่าในการศึกครั้งนี้จำนวนพลของสปาร์ตันได้น้อยกว่าบาบาเรียนอย่างชัดเจนทำให้ศึกในครั้งนี้กองทัพสปาร์ตันเป็นฝ่ายเสียเปรียบและดูเหมือนว่ากำลังจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ แต่ว่าในขณะที่เคโทสกำลังจะเสียท่าอยู่นั่นเอง เคโทสก็ได้ทำการอ้อนวอนต่อเทพเจ้าสงครามเพื่อมอบพลังในการชนะศึกในครั้งนี้ และนั่นก็เลยทำให้เอริสได้ส่งดาบโซ่อย่าง Blades of Chaos มาให้ โดยที่แลกกับการที่เคโทสจะต้องกลายเป็นข้ารับใช้ให้กับเอริสตลอดไปซึ่งในเวลาต่อมามันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เอลิสต้องการทดสอบอะไรบางอย่างในตัวของเคโทส เอลิสจึงได้ทำการครอบงำจิตใจของเคโทส และให้เคโทสทำการสังหารลูกเมียของตัวเองลง ด้วยเหตุผลนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทำให้เคโทสนั้นอยากจะหลุดจากพันธนาการที่มีต่อเอลิส และความแค้นในครั้งนี้ก็จะเป็นไฟที่พร้อมจะกลับไปเผาเอลิสให้กลายเป็นจุณแต่ว่าวิธีในการปราบเทพสงครามอย่างเอริสก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าสิ่งที่จำเป็นในการโค่นล้มเทพเจ้าสงครามองค์นี้ นั่นคือต้องออกตามหาสิ่งที่เรียกว่ากล่องแพนโดรา วัตถุอันทรงพลังที่จะมอบพลังอันยิ่งใหญ่ในการสังหารเหล่าทวยเทพ แต่ว่าก็แน่นอนหนทางในการเดินทางไปหากล่องแพนโดรามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่ากล่องแพนโดรานั้นได้ถูกเก็บรักษาไว้ในวิหารที่เต็มไปด้วยกับดักและก็ศัตรูมากมาย และที่สำคัญมันได้ถูกปกป้องไว้บนแผ่นหลังของไททันยักษ์นามว่าโครนอสถึงแม้ว่าในที่สุดเคโทสจะสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคจนเข้าถึงกล่องแพนโดราได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนว่าทุกความพยายามของเคโทสจะถูกเอริสคาดการเอาไว้แล้ว เอริสก็เลยได้ทำการขว้างเศษเสายักษ์มาจากกรุงเอเธน ส่งผลทำให้เคโทสโดนเข้าไปแบบเต็มๆ จนต้องจบชีวิตลงและถูกส่งไปยังขุมนรก เพียงแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคโทสถูกส่งมายังนรก เคโทสจึงพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อกลับมายังโลกมนุษย์ได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง และในคราวนี้ก็เป็นศึกตัดสินระหว่างเอลิสและก็เคโทสที่มีพลังของกล่องแพนโดราอย่างแท้จริง ซึ่งแน่นอนว่าศึกในครั้งนี้สุดท้ายแล้วผู้ที่ได้รับชัยชนะก็คือเคโทส เพียงแต่เหล่าทวยเทพได้ปฏิเสธที่จะลบล้างความผิดบาปในอดีตที่เคโทสเคยสังหารลูกเมียตามสัญญาออกไปแต่สิ่งที่เครโทสได้รับเป็นรางวัลในการศึกครั้งนี้ นั่นคือดาบโซ่เล่มใหม่อย่าง Blades of Athena รวมไปถึงได้ขึ้นครอบครองบัลลังก์แห่ง God of War แทนเอลิส เป็นการยืนยันว่าการพันธนาการระหว่างเอลิสและเคโทสได้ถูกปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ อ่ะ นี่แหละครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใน God of War ภาคที่หนึ่ง มันก็ดูจบได้สมบูรณ์ไม่น่ามีภาคต่อเลยใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เคยเล่นก็คงจะรู้กันนะเนาะว่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของมหาสงครามเท่านั้นสำหรับเรื่องราวต่อนั้น อันนี้เดี๋ยวเจอกันในเกมเก่าเล่าใหม่ God of War สอง ครับ ถ้าเกิดอยากดูคอมเมนต์บวกกดไลค์ไว้เยอะๆ มาแน่นอน สรุปแล้ว God of War ในภาคแรกเนี่ยมันยอดเยี่ยมแค่ไหนสำหรับผมผมว่ามันสุดยอดเลยสำหรับเกมยุคนั้นแม้ว่ามันจะไม่อลังการเท่าภาคใหม่ๆอย่างพวกภาคสองหรือว่าภาคสามแต่นี่ก็เป็นหนึ่งในเกมเทพที่เกือบจะสมบูรณ์ไปซะทุกอย่างของยุคคือมันมีครบรสจริงๆทั้ง gameplay ความอลังการแล้วก็เนื้อเรื่องที่เขียนออกมาอย่างกับนิยายวรรณกรรมที่มันลิงก์ทุกอย่างของเรื่องราวในตำนานต่างๆมาได้แบบลงตัวและก็แนบเนียนไปซะทุกจุดใครที่อยากเล่นเนี่ยอันนี้ต้องไปลองดูถ้าเกิดอยากเล่นแบบสายขาวจะมีสองทางทางแรกคือบนเครื่อง พี เอส สาม ส่วนทางที่สองคือเล่นบน PlayStation Plus ระดับพรีเมียมบน PlayStation ไฟว์ โซนที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดอยากเล่นแบบภาพสวยๆคมๆยังไงก็ต้องเล่นบน Emulator แหละเนาะสะดวกทางไหนก็ไปเล่นทางนั้นกันครับส่วนผมเนี่ยซื้อเก็บใส่ ไอ ดี พี เอส สาม เรียบร้อยแต่ว่าตอนเล่นอันนี้ขอเล่นบน Emu ก็แล้วกันภาพมันจะได้ดูดีที่สุดแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ God of War ในภาคแรกนี้กันบ้างคิดเห็นยังไงกับภาคนี้ก็อย่าลืมมาแชร์ความเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกันเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมเก่าเล่าใหม่ตัวนี้อันนี้คือผมพยายามถ่ายทอดทุกอย่างภายในเกมออกมาเกือบหมดเลยนะเรียกได้ว่าเป็น spoil กันไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เหลือแต่ความรู้สึกที่ต้องเล่นด้วยตัวเองแล้วล่ะครับในส่วนนี้ไม่รู้ว่าจะเล่ายังไงดีต้องไปลองเล่นกันเองแล้วจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตลอดคลิปว่าถ้าเกิดอยากดูภาคสองแล้วก็ภาคสามเนี่ยบอกกันสักหน่อยเพราะเกมเนี่ยผมชอบยังไงก็อยากทำให้ดูงั้นเอาไว้เจอกันเร็วๆนี้กันแล้วกันเนอะสำหรับ God of War ภาคสองเพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้วเช่นเคยครับใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกมสวัสดีครับ